เราจะมาคุยกันในเรื่องของลำดับและอนุกรมที่พี่คัดข้อนี้มาจากแบบเรียนสสวทเพราะว่ามันเคยออกมาแล้วในปีหกสี่ที่เขาเรียกว่าโจทย์แนวสสวทเดี๋ยวมาดูกัน โจทย์บอกว่าหาผลบวกอนุกรมต่อไปนี้ อ่าหาผลบวกอนุกรมต่อไปนี้ พจน์แรกก็คือหนึ่งส่วนด้วยสองบวก x กำลังสองถัดไปมันก็เบิ้ลตัวส่วนเป็นกำลังสองเห็นไหมแล้วก็เบิ้ลตัวส่วนกำลังสามไปเรื่อยๆไม่ใช่ n พจน์นะเพราะว่ามันมีจุดจุดจุด ซึ่งถ้าไม่ใช่ n พจน์เนี่ยเขาจะเรียกมันว่าผลบวกอนันต์ซึ่งผลบวกอนันต์พี่ขอลบก้อนนี้นะ ผลบวกอนันต์เนี่ย มันจะไม่ใช่ เอส เอ็น จะเป็น เอส ที อ่าแสดงว่าอีก้อนเนี่ยคือ เอส ที คือ เอส ที แล้วทิกทิกที่พี่ใช้นะให้น้องมองสองบวก x กำลังสองอะ มองเป็นตัวแปรหนึ่งเช่นพี่ขออนุญาตมองเป็นตัวแปร a เพราะฉะนั้นแสดงว่าโจทย์จะเป็นหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน a กำลังสองเพราะก้อนนี้ก็คือ a เหมือนกัน แล้วก็ไปเรื่อยๆถึง a กำลังสามแล้วก็ขออนุญาตไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ถ้าน้องสังเกตเนี่ยแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์ไปแต่ละพจน์มันคูณด้วยหนึ่งส่วน a ซึ่งเขาเรียกคนคนนี้ว่า r ที่เป็นอัตราส่วนร่วมแสดงว่าข้อนี้คืออนุกรมเลขาคณิตอนันต์ แล้วไอ้เจ้า เอส ที เวลาน้องหาผลบวกอนันต์นะในกรณีที่มันเป็นเลขาอนันต์นะ มันจะมีสูตรที่ว่าข้อนี้เราหา เอส ที นะ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r เอ หนึ่ง คือพจน์แรก คือก้อนเนี้ย หนึ่งส่วน a r คือใครวะพี่ r ก็คือไอ้เจ้าหนึ่งส่วน a เพราะแต่ละพจน์คูณหนึ่งส่วน a เข้าไปมันก็เลยหารด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วน a แล้วน้องก็เจ้าอ่าเจ้า คือเอาง่ายๆเลยว่าไอ้ก้อนข้างล่างเลขหนึ่งอ่ะ หนึ่งก็คือ a ส่วน a มันก็จะเป็น a ส่วน a ลบหนึ่งส่วน a เท่ากับ a ลบหนึ่งหารด้วย a เพราะฉะนั้นก้อนด้านบนก็จะเป็นหนึ่งส่วน a หารด้วย a ลบหนึ่งส่วน a แล้วใครตัดกัน a ตัดกัน เพราะฉะนั้นผลบวกอนันต์ของน้องอ่ะมันจะเหลือแค่หนึ่งส่วน a ลบหนึ่งแต่น้องจะตอบแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ a a คือก้อนที่เราสมมุติขึ้นมา a จริงๆคือคนนี้ สองบวก x กำลังสองแสดงว่าน้องต้องเปลี่ยน a กลับเป็นสองบวก x กำลังสอง ก้อนนี้ ก้อนนี้นะก้อนนี้ มันจะเป็นสองบวก x กำลังสองแล้วค่อยเจอกับลบหนึ่งก้อนนี้น้องรู้เรื่องเนาะ แล้วหารไอ้แล้วแล้วตัวเศษเป็นเลขหนึ่ง สองกับลบหนึ่งเหลือหนึ่งมันไอ้ข้างล่างอ่ะมันจะกลายเป็นหนึ่งบวก x กำลังสองเลยพี่สลับเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งก็ได้ ดังนั้นผลบวกอนันต์คุณน้อง มันจะตอบเป็นหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะ ไว้ถ้าใครดูจนจบคลิปนี้พิมพ์เลขหนึ่งให้พี่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ